สวัสดีครับกล่าวผม SirISax เกม caster จะมา cast เกม
ROV นะครับผมมากับตำแหน่งเดิมตำแหน่งประจำนะครับก็คือตำแหน่ง support นั่นเองนะครับหลังจากคลิปอดูอินผมไปถึงประมาณ 7,000 วิวเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยมีกำลังใจมาทำคลิปต่อยาวๆครับผมซึ่งผมได้ลงคลิปเครสไปแล้วนะครับก็ถือว่าผมได้ MVP เลยนะส่วนอดูอินก็ไม่รู้สิครับก็ไปดูเอาเองนะครับคลิปประมาณ 700 ถึง 1,000 วิวครับซึ่งผมภูมิใจมากๆสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปอดูอินมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับ ฝั่งเราเรื่องมันเป็น UA First Pick กับเทลนะครับเทลก็อยู่ฝั่งมันนะครับป่าคือจะเอาตัวอะไรมาผมว่าจะขอกบไปนะครับผมแต่คิดว่าเล่นตัวอะไรดีนะครับแต่มันไม่ยอมให้นะครับสงสัยขอช้าไปหน่อยครับป่าฝั่งผมเป็นฟินิกนะครับฝั่งมันเป็นอิลูเมีย และรอฝั่งมันเลือกครับเร็วๆหน่อยน้อง บอกอะไรก่อนอะไรของมันวะ ช่างหัวมันนะครับสางหัวมันก็เลือกมาเป็นแก๊กนะโอ้เป็น support ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่จำได้ว่าโดน nerf ไป patch ที่แล้วนะ ทำให้อะไรบางอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้นะก็ไปดูคลิปดอยเซอร์เอาละกันนะผมก็เป็นแฟนคลับดอยเซอร์นะผมแต่ไม่ชอบแกอย่างหนึ่งคือแกชอบเอาตัวมารีวิวแล้วมันโดน nerf ครับ แค่นั้นเองครับซานิส offlane ฮะ carry ก็เป็น คาฟินี่นะครับผมว่าจะเล่นกบครับเฮ้ยฝั่งนั้นเอาอาดูอินมาจะเล่นเก่งเท่าผมไหมนะ ก็ไม่รู้สินะ ไม่ใช่ขอมาคืออะไรวะผมไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันจะสื่อครับดูที่ว่าฝั่งนั้นจะเอาอะไรมานาคอสนะผม โอ้ผมว่าจะเล่นกบแต่ตานี้เอามอทอสมาดีกว่านะผมเป็นเทพที่ไม่มีใครล้มได้นะครับเป็นตัวแทงที่โคตรโหดโคตรอึดโคตรอันตรายนะครับงั้นก็เจอกันตอนเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับผมตัดภาพไปเลยยืนค้ำได้เป็นชั่วโมงก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้จะยาวเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะ ตัดบางฉากบางส่วนไปก็เพื่อความกระชับของเนื้อหานะ ก็ผมก็จะบอกล่วงหน้านะผมว่าผมตัดส่วนไหนไปบ้างนะผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากเดินจากป้อมผมไปป้อมมันนะแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าได้กลับป้อมครับเพราะผมแม่งสู้อย่างเดียวครับห้าวแบบห้าวมากๆครับมอทอสมันยืนค้ำเป็นชั่วโมงครับเฮ้ยซานิสทำอะไรครับสงสัยจะเบลอเล็กน้อยนะผมก็จะใช้สไตล์เดียวกันกับตัดต่ออาดูอินเลยนะครับก็ใช้สไตล์นี้ต่อไปนะผมมันไม่ฝืนสไตล์ผมด้วยนะแล้วผมก็จะพูดสไตล์นี้แล้วกันนะก็ผมทำคลิปอาดูอินนี่ผมทำด้วยใจนะมันเลยออกมาดีนะผม ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปอาดูอินนะครับทำให้คอนเทนต์ผมเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นแบบยิ่งยวดเลยนะต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากมาดิไอ้หนูมาไอ้หนุ่มโอ้ยโดนผลักครับโอ้ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดแต่ไม่เป็นไรครับเฮียแกรีเลือดได้ครับมอทอสมา ซ้ำไหนวะเทลจ๋าโอ้ยอยู่ในป้อมครับกลัวฉัดนะผม เอาไหมสับไปทีนึงชีวิตจะดีขึ้นเจ็บครับเทลค่อนข้างเจ็บมาดิ มาดิไอ้นาคอสมาต่อให้รูมอ่ะโอ้โหเพราะว่าผมไม่น่ารอดนะฟินิกมาโอ้โหผมไม่รอดนะ ดูซิว่าฟินิกโดนรุมตายอีกแล้วนะ ก็ต่อให้ก่อนนะไอ้น้อง พี่ไม่กลัวหรอกนะท้ายเกมเจอผมแน่นะ มอทอสบอกเลยยืนค้ำได้เป็นชั่วโมงนะ แต่ผมก็เน้นเล่นเกมเคาน์เตอร์ส่วนกลับนะผมส่วนใหญ่ผมเล่นไม่ค่อยมีเกมนำเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่จะเป็นเกมตามนะ เฮ้ยค่อนข้างน่าเสียดายไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ยหนอผมไปนอนเถอะ มาแต่ผมต้องทำตอนกลางคืนนะมาเป็นเวลาทำที่ดีที่สุดโอ้เจ็บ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 โอ้ชื่อจะนับ ตายรอบสองครับสานีจัดการมัน เยี่ย จัดการมันเรียบร้อยครับผมได้อุนติมาแล้วนะบอกเลยว่าได้อันติมาแล้วไม่มีใครล้มผมได้อย่างแน่นอนนะ ที่ผมตายเดี๋ยวผมจะเก็บคิวให้เกินตายให้ดูนะครับมอทอตานี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นค่อนข้างบ้าเลยนะ งั้นก็จะตัดภาพตอนเดินถึงเลยแล้วกันโอเคครับผมก็เดินมาช่วยซานินะนี่ ultimate เจ็ตเรย์ ไปเอาซีอาดูอินมาดิแข็งเหรอแข็งเหรอมีแต่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่เล่นอาดูอินได้ มอทอต้องเอา execute มานะครับ มันเหมาะสุดแล้วนะครับเอา flicker มาเท่ากับกระจอกนะผม ผมเคยพูดไปแล้วนะเมื่อตอนไหนนี่แหละนะครับตอนที่ฝั่งนั้นเล่นมอทอสนะไม่รู้คลิปไหนไปหาย้อนดูกันเองนะครับ บอกเลยช่องผมเป็นช่อง rov นะครับแต่ก็มีเกมอื่นแซมๆบ้างนะครับเนื่องจากผมก็มีเบื่อ rov บ้างแล้วก็เลยไปแวะเล่นเกมอื่นนะครับทำการตีมาข้ามศพกูให้ได้ก่อน มาสิวะเฮ้ยเกือบโดนล้านนะผม มานาคอสไป ultimate นะมาสิโอ้ยซ้ำไหนเพื่อนผมก็เอา execute มาเหมือนกันฮะซานิด execute ผมว่าเอา flicker มาน่าจะคุ้มกว่านะครับซานิดมาช่วยแล้ว อาดูอินแข็งเหรอวะ อาดูอินกับมอทอสใครแข็งกว่ามาเจอกันหน่อยดิเจออีลูเมียนะโอ้เจ็บนะครับเจ็บเจ็บเจ็บ แต่ไม่เท่าไหร่แล้วนะ มาสิ3 นาทีครับสู้ชิวๆสบายๆเฮ้ยซานิดถอยไปไหน มาต่อให้ลุมอ่ะ ชื่อจะนับมา ต่อให้ลุมอ่ะไอ้หนูตามมาสิ ได้อันติเมื่อไหร่เองตาย บอกเลย มาแล้วเรียบร้อยสานิดเข้าไปจัดการอาดูอินผมอันติ execute ครับแต่ execute ช้าไปหน่อยนะครับ ช่างมันช่างมัน ช่างมันช่างมันนะครับผมตายแค่2 รอบเท่านั้นแหละไม่รู้จะมีรอบ3หรือเปล่าผมจะไปจัดการไอ้นาคอสนะครับพริ้วเหรอพริ้วกับพละกำลังอ่ะเจอพละกำลังไปก็ร้องหมดนะ <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นเช่นกันมา สำไหนว่า ชื่อจันนับมา ผมรู้สึกว่าเลนบนต้องการความช่วยเหลือนะผมก็จะเดินไปเลนบนนะเฮ้ยมารับกันถึงที่เลยเหรอเจอแบบนี้รักเลยเฮ้ยผมโดน slow นิดนึงนะ ค่อนข้างช้าเลยนะ skill 2เทลมี slow นะระวังกันไว้ด้วยนะผมก็ ใครมาหาวิธีเล่นมอทอยก็มาดูคลิปผมได้นะ ตานี้ผมบอกเลยตานี้ผมเล่นโคตรสุดยอดนะ ulti ลาดเลยครับเฮ้ยเล่นแบบนี้ผมว่าโดนทีมด่ายับนะแต่ไม่เป็นไรครับก็ กูจะเล่นแบบนี้อ่ะไม่สนใจหรอกไอ้น้อง มาดูกันว่าตานี้ใครได้เอ็มนะ มาดิแก๊กเอาเหรอเอาดิมา เอ้ยมันกดดูนะค่อนข้างเปลืองนะทำแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะนายจ๋ามา ultimate เจเรเฮ้ยกดล้างให้เพื่อนก่อนนะ ผมเป็น support ที่ดีแล้วกดล้างแล้ว ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่าผมล้างไปกี่รอบนะถ้าหากคอมเมนต์ถูกต้องผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะexecute ไปครับเก็บตัวที่เท่าไหร่ตัวที่4เอามาดีนะคอสอ้าวฆ่ากูได้เหรอ มาสินะต่อให้ลุมอ่ะผมไม่น่ารอดนะ โดนล้อมแบบนี้ <laughs> ตายรอบ3ครับ ก็ผมก็ตายยาวๆครับงั้นก็ตัดภาพตอนเกิดเลยแล้วกัน ก็มาแล้วนะ เกิดอย่างรวดเร็วนะไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเวลาดูผม นอนแน่นิ่งกับรากพืชผักแถวนั้นนะ ก็ซานิสโดนอะไรนะโดน เฮ้ยผมว่าซานิสมันเอาอยู่นะแบบนี้ต้องมาช่วยแล้ว <laughs> มาช่วยหรือมาล้านนะเฮ้ยผมโดนลุม4นะเฮ้ยมา4ตัวเลยเหรอ เฮ้ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ ก็ฝั่งผมก็ถือว่ากดฝั่งมันได้นะแต่ก็สูสีครับจาก score kill นะผม มาดีอาดูอินมานี่ execute ครับผมกด execute ช้าไปกดล้างไปครับอีกทีนึงมานี่ครับเก็บหมดนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขอสุดกว่านี้ครับคาฟินี่ถือว่าเล่นได้ดีครับโอ้ยนาคอสมีการมาหลอยป้อมล่างด้วยนะค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะไม่มีคนไปกันนะ เทลอยู่ในป้อมมันนะคิดว่าจะปลอดภัยงั้นหรือ ผมว่าป้อมล่างไม่น่ารอดนะผมว่าป้อมล่างน่าจะสิ้นแล้ว เฮ้ยไม่มีคนไปกันจริงดิผมว่าซานิส เกิด น่าจะเกิดไปกันทันนะมาดีนาคอสปุ๊บสับนี่ครึ่งหลอด มาซี ultimate นะคลิปนี้อาจจะ lag นิดนึงครับเพราะ Internet Explorer นะ เฮ้ยคลิปผมมัน100วิวแล้วเหรอเฮ้ยผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับของคลิปเครสนะผมโอ้โห เล่นลุมอันนี้ ใครมันจะรอดวะเฮ้ยไหนว่ายืนค้ำได้เป็นชั่วโมงว่าพี่ขี้โมว่ะอ้าวช่างมันแล้วกันนะ ก็โดนรุมแบบนั้นถ้าหากเป็นฟอร์เรนก็ไม่น่าจะรอดนะทั้งลุมทั้ง stun ทั้งอะไรนะ ก็ ตายยาวๆครับงั้นก็ตัดภาพตอนเกิดเลยละกัน ก็ผมว่าไม่ต้องตัดภาพแล้วอยากจะบรรยายเกมต่อยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลเลยนะ UA ก็ต่อเรื่อยๆนะมาดูกันว่าระหว่าง UA กับผมใครจะได้ MVP นะก็ ค่า5ตาย4ช่วย4นะโอ้ยถือว่าสวยถือว่าสวยป้อมกลางแตกนะ แต่ป้อมมันก็ถือว่าเละนี่โดดสับ มาสู้ได้บออาดูอินน่ะสู้ได้เหรอสู้ได้เหรอปั๊บ execute ปึ๊บกดล้างไว้ก่อนนะ เพื่อกันเพื่อนตายเอามาดิแก๊กอ่ะมา โดดไปครับโอ้โห skill หนึ่งมันหมดก่อนนะน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆนะมานะผมคลิปยาวจังเลยคลิปนี้คนชอบคลิปยาวถูกใจคนชอบคลิปสั้นเศร้าใจนะแต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้ผมก็จะทำเต็มที่เหมือนเดิมนะแต่รู้สึกว่าคลิปอาดูอินนี้ peak สุดๆนะยอดวิวนี้ทะลุกว่าคลิป RV ผมรวมกันซะอีกนะส่วนคลิป V Rising ก็ไปดูให้ผมบ้างนะเพราะผมจะไม่ทำต่อจนกว่ายอดวิวจะถึงยอดที่ผมพอใจครับโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้โหเกือบตายครับเกือบตาย เฮ้ยขอรีเลือดแป๊บหนึ่งไอ้หนูขอรีเลือดแป๊บหนึ่งขอรีเลือดแป๊บหนึ่งช่วงนี้ก็ช่วงประมาณกลางเกมครับเกมก็ยังจะไม่มีอะไรมากครับมันก็ทรงๆนะครับแต่รู้สึกว่าทีมผมจะเกมนำเล็กน้อยครับในด้านของคิวนะผมส่วนด้านเงินผมยังไม่ได้เช็คนะ นาคอสมาเลนบนอาดูอินอยู่เลนกลางนะครับรู้สึกว่าผมต้องไปกันป้อมเลนบนยังไงก็ไม่รู้แต่ขอ creep ก่อนสักตัวแล้วกัน เอ้า ผมไม่ไปกันป้อมเลนบนแล้วกันนะเพราะคาเฟนี่ไปกันแล้วนะก็ผมอ่านเกมผิดพลาดเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะตานี้ผมอ่ะเก่งมากๆเลย มาซีไอ้หนู เฮ้ยจังหวะนี้ครับต้องไปช่วยซะหน่อยโอ้โหมาลาดไม่ทันนะครับ ช่างมันช่างมัน รอเพื่อนร่วมทีมมาครบก่อนนะครับแล้วผมก็จะโดดสับเลยครับอ้อมไปอ้อมมาอ้อมซ้ายอ้อมขวาเฮ้ยจังหวะนี้โดดสับไปเลยอิลูเมีย สับครับครึ่งหลอดเอาแก๊กก่อนนะไม่โดนสับไป execute ครับ ไม่กดด้วยไอ้หนู มาสินะคอสพริ้วเหรอสู้กับพี่ปะล่ะ carry 2นะเป็น carry ป่าตัวหนึ่งแล้วก็ carry ปกติตัวหนึ่งครับแต่ถือว่าจบป้อมค่อนข้างเร็วนะครับแต่เกมมันยืดเยื้อเพราะฝั่งมันนี้ถือว่าเล่นดีมากๆเลยนะเพราะผมก็ rank Diamond นะแล้วก็เป็นอดีต rank Con ด้วยนะ Con 1ดาวไม่ใช่4-2ดาวนะ ก็ท่านผู้ชมก็จำไว้นะผมว่าผมเคยขึ้น Con แล้วที่ผมบ่นมานานทำไมไม่ขึ้นนะผมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะมันเสีย flicker นะ ก็ฟินิกก็ อยู่แถวแถว Dark นะครับโอ้โหนาคอสเอาไอเขาเรียกอะไรคาฟินี่ผมตายเลยครับเอาแบบเอาทีระเบิดเลย ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะเฮ้ยฟินิกไม่มี kill เหรอ Jesus น่ากลัวจังวะฟินิกไม่มี kill ได้แต่ sup ทำไม support จะผมมี kill 7ตัวเลยวะไปลาดเขาซะเยอะนะเพื่อนร่วมทีมสมมติเล่นกับเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนคงด่า แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเพื่อนไม่ว่านะครับ เพราะถ้าฆ่าได้ก็ชนะชนะก็ชนะการเป็นทีมนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมโซโล่ครับเป็นเกมทีม เฮ้ย ไม่กะจะเอา Dark เลยเหรอ ฟินิกผมกับซานิสจัดการ มังกรนะครับ ในระหว่างที่ผมถ่วงเวลาไอพวกสี่ตัวเนี่ย นาคอสอยู่เลนบนนะครับอ้าวมาสิเข้าไปเลย จังหวะนี้ เก็บหมดนะผมได้ช่วยมา10ค่ายังอยู่ที่7อยู่เหมือนเดิมซานิสเก็บ double kill แล้วก็เปิดสกอร์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฟินิกก็เก็บ double kill นะครับ ผมก็มีหน้าที่ support นะครับ ก็เป็นตัว support นะ นี่ทำการเก็บไอ้ Dark Slayer ไม่ใช่ Dark สิInfinite อะไรสักอย่างครับ อ่านไม่ทันนะครับ Infinite สัญญา <laughs> ไม่น่าถูกครับ Vanguard บุกนะครับผม ก็ต้องไอให้อภัยกับภาษาอังกฤษสุดอ่อนแอของผมนะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เฮ้ย นาคอสมึงเอายูเอกูตายอีกแล้ว โอ้ยหนอ ยูเอกูก็บางเรือเกินนะ ซานิสมาช่วยหน่อยมามามา มาสิอาดูอิน เฮ้ยซานิสนะ เฮ้ยมันกด ulti มันกันซีซีได้เหรอเฮ้ย น่าสนใจนะ ผมคิดว่าไม่น่ากันนะ มันน่าจะหลบซีซีมากกว่านะ เมื่อกี้ แต่เป็นการสับที่ดีนะอ้าวมาดิ เกมมันก็ทรงๆอ่ะ มา ulti ไป มาซีมาซีอาดูอินปึ๊บ execute เก็บไปอีกหนึ่งนาคอสมา แบบนี้ผมต้องไปกันในคาฟินี่นะครับ คาฟินี่อย่าตายนะครับ ถ้าคาฟินี่ตายมาจะสู้ไม่ได้ครับ แล้วก็Shield of the Lost นะครับ เอามากันเทลนะครับผม มาดิแก๊ก มาออกมาสิกลัวงั้นเหรอ แค่กลัวข้างั้นหรือ มารอ Vanguard ผมก็ รอ Vanguard ผมเข้าไปครับ กดนะครับ เออ อย่าตาย โอ้โห นาคอสนี่สมกับเป็นไอ assassin จริงๆครับรั้วขนาดผมยืนข้าง carry carry ผมยังตายอ่ะ สุดๆจริงๆเลยนะ carry ผมโคตรบางนะแต่ carry มันก็ถูกออกแบบมาให้บางอยู่แล้วนะผมมันจะมี carry ตัวไหนที่มันจะอึดกัน Carry ตัวไหนที่มันจะอึดบ้างครับ ไม่มีหรอกครับ carry ก็คือตำแหน่งบางนะครับ เป็นตำแหน่งสายทำ damage นะ มันถูกต้องแล้ว มาเทลครึ่งหลอด เจ็บอยู่นะเฮ้ย เกือบตายครับ ผมเกือบตายเฮ้ยมาสิให้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วก็สู้ต่อ โอ้โห ผมไม่อยากสู้ต่อนะครับซานิสเก็บ2แต่แลกกับตายนะครับแต่ผมก็ตาย4ช่วย12ฆ่า8นะครับสกอร์ก็ยังทรงๆอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าเกมนำอย่างท่วมท้นเลยนะทั้งเงินทั้งสกอร์นะผมตอนนี้รู้สึกว่าชัยชนะเอ็นเอียงมาฝั่งผมแล้วนะฝั่งมันก็พยายามยื้อให้ถึงที่สุดนะใช้เกมสวนกลับนะรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมนำนะ ก็เกมนำ3เกมนะผมก็เล่นกับเพื่อนบ้างครับก็มีพงมีแพ้กันบ้างครับแต่ผมแพ้ไม่เสียดาวนะครับก็ได้พวกเกาะพวกโล่อะไรกันนะครับเนื่องจากผมเล่นโซโล่ก็ชนะบ่อยเหมือนกันนะ โอ้ยทำไมเกมมันทรงจังวะจบช้าจัดนะแต่ไม่เป็นไรนะผมจบช้าจบเร็วก็ชนะคือกันนะ มาสิวะ ultimate เจ็ตเรนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีตัดเยอะนะผมเพราะฉากสู้มันเยอะเหลือเกินนะจะตัดไปก็น่าเสียดายโอ้โห เอาคาฟินี่กูซะวูบเลยโดนทีวูบมา คือถ้าเปรียบเทียบเป็นวอซีนี้เขาเรียกว่าอะไรหน้ามืดตึ๊บครับ นาคอจะทำอะไรอีลูเมียผมไม่ใช่ดิ UA มาดิเอ็กซ์คิวโอ้ตายครับบอลรอดครับเฮ้ยรอดหรือเปล่าเฮ้ยรอดได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อครับอุ้ยตายครับผมเข้าไปตายครับฆ่า10อะตาย5ช่วย14โอ้โห มึงเกินอะสกอร์ผมว่าสกอร์ผมแม่งบ้าจะจัดนะตานี้ผมบอกเลยยอดวิวต้องสูงกว่าอาดูอินแน่นอนนะ พูดง่ายๆคือโหดกว่าอาดูอินเยอะครับ อาดูอินว่าโหดแล้วผมเล่นตัวนี้โหดกว่าเอ้ยซานิโดนดูดไปดูดจุ๊บๆครับ นี่ UA กดผลัก skill 2ไม่โดนนะ มันเก็บ skill 1แล้วก็ skill 2นะผมจำ skill UA ได้พอสมควรนะ skill แรกมันจะเป็นแบบไอ้ยังไงนะเป็นระยะใกล้นะส่วน skill 2เป็นระยะไกลครับ โอ้ยอาการง่วงนอนผมเนาะขึ้นหนักแท้แล้ว เอ้ยป้อมมันแตกหมดนะผม ก็ถ้าไม่ชนะให้มันรู้ไปครับยิ่งยื้อผมก็ได้ยิ่งได้ kill เยอะนะก็ยิ่งทำแต้มทำสกอร์ได้เยอะนะผม ก็ผมจะพยายามจะไม่เล่นตัวซ้ำนะเพื่อไม่ให้คอนเทนต์มันน่าเบื่อจนเกินไปนะก็จะเปลี่ยนสไตล์ไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ยังคงสไตล์เดิมครับก็เพราะผมเป็นคนทำคลิปยังไงล่ะก็คลิปปลาหมึกนี่ 6,000 วิวนี่กดล้างไว้ก่อนนะเห็นอนาคตเอ็กซ์เคล มาสิต่อให้รุมอ่ะมาแข็งแข็งมากสู้ได้เหรอ เทลเสีย flicker ครับ โอ้ผมว่าจะไปสับว่าโอ้ครึ่งหลอดแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยรับ damage 74% ของ teamfight โอ้โหมันมาล้วงฟินิกผมถึงที่นะครับผมออกห่างจากฟินิกแป๊บเดียวเองนะนี่มาดีครึ่งหลอดเกือบเสียก่อเกิดแล้วนะนาคอส ฝั่งมันตายไป2ฝั่งผมตายไป1นะผมคิดว่าฝั่งผมน่าจะตี dark ได้นะ ทำการเก็บไอ้นี่นะครับไอ้กบบนต้นไม้นะครับจำชื่อไม่ได้ครับเรียกว่า monster ป่า 01 แล้วกัน เก็บ Dark ครับผมยืน tank Dark สบายๆอ่ะแล้วก็ให้ซานิไปถ่วงเวลาเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มลาดเหรอเฮ้ยมันแรงจังวะมันตีไอ้เขาเรียกว่าอะไรยูเอผมเกือบตายครับซานิสผม จะเก็บนาคอสได้ไหมอย่างน้อยก็ไล่นาคอสไปได้ครับซานิสเฮ้ยซานิสมาเข้าไปถ่วงเวลาให้ว่ะเฮ้ยแม่ง ผมเคารพมันมากเลยครับผมต้องรีบตีให้ตายนะเอ้ยเร็วๆไอ้ Dark มึงอึดไปไหนวะ ซานิสถือว่าถ่วงเวลาได้ดีนะครับ ทำให้ยื้อเวลาศัตรูมาถึง Dark ได้พอสมควรนะครับแล้วก็ creep ก็ชนบ้าน3อันนะถึงแม้จะหลุดแต่ถือว่าเป็นการถ่วงเวลานะครับ ก็ creep ชนบ้าน3อันนะผมก็เลย solo Dark ได้นะครับผม
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนี่งั้นผมก็จะทำการเคลียร์เลนกลาง
มาถ้าขนาดนี้ยังแพ้อีกผมว่าผมต้องไปประเมินตัวเองใหม่แล้วแหละสภาพโคตรย่ำแย่เลยครับ โอ้ยง่วงนอนง่วงจริงๆไอ้น้องผมว่าไฟนี้น่าจะจบนะพอมี Dark ด้วยนะครับรอเพื่อนมาให้หมดนะไปเคลียร์ creep สิวะอันนี้ผมยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ครับ ผมอยากเข้าไปมากเลยนะครับแต่ต้องรอสานิตมาก่อนนะ นี่เอาเข้ามาเองเลยเหรอแทนที่จะถอยหนีแต่ดันกลับเข้ามานะมาสานิตมาแล้วผมกล้าเข้าแน่นอนนะมาดิจะทำอะไรคาเฟนี่ตู เพื่อนมาก็เข้าไปเลยเข้าออกนี่กดล้างไว้ก่อนนะกลัว execute ว่าผมตายแน่ครับจังหวะนี้เฮ้ยไม่ตายว่ะมาดีเก็บหมดนะช่วยไป14ฆ่า11แล้ว เฮ้ยต้อง ผมแม่งทั้งช่วยทั้งฆ่าครับทั้งแทงทั้งรับ damage ทำทุกอย่างเลยครับ เฮ้ยถือว่าดีครับ แต่ผมก็ไม่กึ่งโซโล่นะผมเพราะคาเฟนี่ก็ช่วยตี Dark จบเกมครับผมชนะนะเอ้ยก่อนจบเกมเฮ้ย ขอสักตัวนะ เรียบร้อยครับผม ก็จบเกมนะในก็คลิปนี้ค่อนข้างยาวเลยนะก็ victory นะงั้นก็จะตัดไปดูสกอร์เลยแล้วกันนะก่อนดูสกอร์ก็ออเดิร์ฟด้วยการขึ้น rank กับผมครับคอมวีนะ MVP ไหม MVP ครับผมสุดยอดนะทั้งเหรียญทองทั้ง MVP ครับสกอร์แบบนี้ไม่ได้ทำบ่อยไม่ได้ทำได้บ่อยๆนะครับถือว่าเป็นสกอร์ที่โคตรบ้าครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม